สบายดีพี่น้องสบายดีบัดสุขสุคนบัดถูกบ่งถูกบ่อนให้เห็นซ้ายกระซ้ายกระตาพี่น้องพี่น้องรุ่นว่าห้าสิบไปไส่สิไปใสน้อหฮานอไมพี่น้างหานอไมเมื่อแกงตอนเทียง เอื้อยเผาห่านถาพี่น้องชมบบรรยากาศทงไฮทงนาแคมเฮือนเขียวอีกเป็นสวนกล้วยสวนมะคุ้งพี่น้องร้านซาวมาเก็บเอาเดอกกลิ่มไม้มาไหวแกง ลายนดอกลายดอกเต๋อระวังน้ำก็หอกลี้มไม่ก็เป็นไหน่วยดิพี่น้องเลยอ่ะสบายดีป้าลุงก่อนสบายดีป้าลุงอืมเพิ่นเผาห่านกับแม่เพิ่นเนาะวันให้พี่น้องเบิ่งหมอกีิ้มไม่กําลังกระจอหมากพี่น้องเป็นหมากแล้วเอาไปกินกับลายหน่วยเลยพี่น้อง จักไท่เอิญหมากยังข่อนผู้จักหมากยังเกาะเขาจะเอิญบ้านเขาเอิญมาริมไม้เนาะโอ้ยหมากกระทินจะมีเออมาตอนเที่ยงเอากินกับกินแกงแกงกินหน่อไม้โอ้ยว้าวกับบะถือเอากินกับแกงหน่อไม้ไปเลยพี่น้องเดินทางกันโอ้ยเข่างามอีกทีเข่าหน้าบ่าว มะขามก็มิตรน่วยใ่ายๆพอดีกินสมเลยพี่น้องเอ้ยกอยแจวประแดกปนนอกปนหน้าต้นไม้เขียวกระจีกินดำนำสุ่มพี่น้องเอ้ย ไปไปไปหาหน่อไม้ไปกินแกงแกงตะเทียงไปไปโนไปหาหน่อไม้โนห่องเบิ่งทางทางทิพย์ยางไปกูแหละลงไปหวยประเด็จกูเลยพี่น้องเลย ขาก็งามงามพี่น้องเอ้ยแตกกกแตกก็หญ้าก็บ่มีเขาหน้านะบ่าวนาน้องชาหลาแม่ข่อยนะแตกเหงาแตกกอแต่ต้นเหงานึงมีเป็น10เป็น10ต้น โตัวนั่นในห่มหิวในแห้งกรบโบเห็นอันบ่เห็นขี้ดินเลยเนี่ยโบชอดขี้ดินตัวนี้ดำไหมมากระแล้วดำหากระปะมือพลนผ่าบนตกะผมมีน้ามันใสนิดหน่อยมาเลยบ่แตะกกแตะกอพี่ช้างนั่งมาแล้วโอ้ย ตัวหนึงมาแล้วตัวนึง่งกระเช้วก็มีกุ้งก็มีเช่เพ่อยังมีมุกปลานำขอนะพี่น้องเอ้ยขี่ก็บโบมี่ควายก็บโบมี่ได้ขีข่ควายก็บโบมี่ได้ มันปลาน้ำขอนนี่คือปลาคือปลาในน้นองนี่ตัวใหญ่ตัวนี้ตัวใหญ่บ่อไออุ้ยตัวใหญ่อุ้ยเดีย๋ยวบ้งทีน,นึงปลาลูกอีอุ้ยตัวใหญ่กระปูกระมีพี่นอ้องแกกระปูตัวนึง่งเดี๋ยวมันปักมือเด้อ ทำไมทำไมไมันได้มายก <S ets> ลงอีกยกข,ขาเล็กๆอ่าขุดเขาอีกพี่น้องเอ้ยตัวประดุกตัวปักใหญ่น่ย เพื้อปิ้งให้ลูค่อยเลี้ยบให้เขาเขียวมาถอดแว่นให้ดูเมืองเลยเจ้าไี่เจ้าไี่มันลุดเหลือแต่วงมันบ่ได้เได้มันไม่มีประโยชน์อะไรนะมันจะกี่ตุ้มแม่หนึ่งก๊ะ ôi pomi dì dùng kì dâm mừng rồi mừng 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 ແລະបោះអាឡាຄືວ່າបោះປາ4ໂຕនេះអំປານຫນ້ອຍດຽວហ្នឹងកាក់យ៉ាងមិនຮູ້ຕົកຫມឹកស្គមហ៊ឹមໂຕຊິបត់ລະហួយកົບមកពី เลี้ยเน,นะอะปลาบอเออปลามันเดเดอึถึ่นในะอืมขีกก้นก็ห้าเนื่องนะกลางคืนนะนวนลอยปลาเธอตีนสิบตน หลายโตสามสี่โตไปอเ,เ,ออเอาไหมไม่ข้างคอที่เธอเสียมเองบบดพักไว้พักไว้มาสบายดีอีกรอบพี่น้องมาหาหน่อไม้พี่น้องมาหน่อไม้มาแกงตอนเที่ยงโอ้ยมันชิลงไม่อยู่บ้านนานเกินไปเมย์พี่น้องไปชิลุ่งมากพี่น้องชิลุ่งได้รึเปล่เนาะ Tóc tốt hoa cháy hụi cho là nó. Để, tới, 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 tới. Ủa, mà Mày nó tay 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 mày cái mày xong ăn. Cái mưa được không? tàu. Làm cả กนเบ็ดพ่กระบิดพัะสวัสดีพี่น้องเน่สวัสดีพ uh, ี่น้องสวัสดีปลาลูกอืมตาหน่อยกับน้องมาน้ำอันพู้น้อยนี่ลูกกระบาเบิงจะาไปพี่น่องเย ไปบ่ได้ค่ะเป็นอุโมงค์อยู่ทั้งๆก็น้องใม่ก็จะเป็นอยู่หกแท่เมื่อยเด้ไปไปมุนมุนมันไปบ่ได้บ่ โอ้ยทางตันล่ะครับครัับครับครทางตันทางตันถอยทับพี่น้องบุกไปแล้วว่าไปบ่ได้ทางตันถอยก่อนถอยก่อนโอ้คือแนงไม้เนาะอยู่เทิงแล้นาะเบิ่งเอาก่อนเด้อพี่น้องหนม้ใหญ่พี่น้องพี่น้องหนมใหญ่พี่น้องไมบนึง น้ำกระตุกเกาะพ่อเธอพี่น้องได้แล้วพี่น้องได้แล้วได้แล้วอันบักใไงหนึ่งแม่กระตากกระไดไลเติบได้สิได้เมื่อไงแล้วพี่น้องเอ้ยเมื่อไงแล้วเมื่อก่อนเขาเจ้าว่าชิมเอาเท้ามาให้กิน เมื่อสิจาว่าสิได้กินลาบเท่าค้าแนีได้เพราะ่ <ไป S 1> เอาอขีดตัวบ่าจัะให้สิบองมันท่าได้วันอืมว่าสิบเอาเท่ามาให้ลาบหมุนแล้วเหงือแตกเหงือกเตียนพี่น้องเตะกระเตนพี่น้องไปหมุนเอาะน,นี่นอกอ,กเ,อกเดียวกันพี่นอ้องเลยกอเดียวกันเลย ไปเลยไปเฮ้ยเ้้อก็เกี่ยวบหันเพื่อนใช้เสียมสูน่ะหมวกก็ไ่ได้ใส่เบิงสภาพนะเหนื่อยจิ้ก็ไมาหไม่ได้ไม่กระไพี่

ตะโกบพ,พี่น้องยูข่าวแห้งข่าวแห้งเหนื่อยแห้งพ่อจะพามาแต่ยังหน่อยพี่น้องเอ้ยก<อ>ินยอดอัน<า>อดีแม่แม่คันกอน่ะแม่ไปโคบไปป่าได้แต่มักตะโกบนี่และมาตอดลุกตันหายน มื่อได้แม่บ่ได้มาให้แล้วก็ให้ของบ่เคยได้กินมักไม้อีหยังนอกจากหมักตะกบหมักไม้บักเก้งมักอีหยังก็บ่เคยได้กินนําหมูปลาเปื่อยได้หยังได้กินแต่มักตะกบแต่นางน้อยนะแม่ไปโคกไปป่าแล้วเอามาให้เถือลากระจกเถือลาเถือลาถ้วยพอมื้อได้บ่มีมักบ่ได้มักตะกบมาให้แล้วก็ให้ กินฟรีถูกเด้ตะกี้นอนนอนเอากระชามาหนขนเด็เคยได้กินกระชามาตั้งบอกน้องแม่กงบ่มีพอบ่มีมักไหเกินก็คขึนนึกจมักแล้ว็ไม่ชมพ่อโอ้ยเอาหยามาแกงขนมานเอาเฟ้อแกงปลาให้กินนะวไว้นิ้เขาปลาขอนบักลาย ก้นกระตามตาอยู่ชายขอนบวานป้าให้หน้าให้สาวต้องลงไปนะเนาะหน้าแบบดำเอาแต่ลงไปโอ้ยนางเอ้ยหากระช้ามาชายเอาอะไรนนี่นะฮะไปใชรเบิร์ดนี่กำลังจักแกงพี่น,อน้องคลิปหนาจะเป็นคลิปแกงเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในเด้อพี่นอ้องฝากเป็นกำลังแรงใจให้แน่ ขอบคุณเลยๆลยขอบคุณลวงหนาะบ๊ายบาย